นิดนึง นิดนึงตั้งแต่สัปดาห์นั้นละสัปดาห์ตอนที่โคฮาคุจังแต่งหญิงมาคือผมพูดไปเลยว่า ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอ่ะมันก็มีเรื่องที่เราคิดมากในหัวอยู่แล้ว มันมีเรื่องที่เราคิดมากเป็นเรื่องปกติการที่แบบคิดมากเรื่องนั้นคิดมากเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ที่จะคิดมากเว้ยต่อให้บอกเอ้ยไม่เป็นไรจะคิดเยอะมันก็ไม่ได้อยู่ดีถูกปะเพราะสมองไม่คิดไปแล้วแต่ว่า ผมไม่ได้จะว่าแบบมึงคิดอะไรเยอะวะผมไม่ได้จะว่าเรื่องนั้นเพราะผมถ้าเห็นปกติก็คือผมไม่เคย ว่าตัวละครในเรื่องนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวเว้ย ไม่เคยเลยแต่ ผมไม่ค่อยเข้าใจความคิดของฮางินิดหน่อย ไม่ค่อยเข้าใจความคิดของฮางิเท่าไหร่ ว่างี้แล้วกันตั้งแต่ ตอนที่โคคุจังแต่งหญิงมาในสัปดาห์นั้นนะผมก็เริ่มรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยเข้าใจความคิดมันสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดในก่อนหน้านี้ที่ โคคุจังแต่งผู้ชายมาแล้วแบบมันใจเต้นแล้วมันแบบมีความคิดที่แบบเฮ้ยวิหรือว่าแบบกูชอบผู้ชายวะอะไรโอเคยังพอเข้าใจทำเข้าใจนะเพราะว่าโคคุจังแต่งเป็นชายผมไม่รู้หรอกว่าในมุมมองพวกนี้แม่งอาจจะเหมือนผู้ชายมากๆก็ได้ไงถึงแม้ผมมองแม่งไงก็ผู้หญิงอยู่ดีก็เถอะเข้าใจว่า มันอาจจะมองว่าแบบโอ๊ยแม่งเหมือนผู้ชายมากๆจริงๆก็ได้ในโลกของอนิเมะเรื่องนี้ก็เลยแบบโอเคเข้าใจได้อะไรเงี้ยแต่พอมาตรงนี้แบบมึงจะเอาอย่างไงแน่วะฮะตั้งแต่สัปดาห์ที่แบบเห็นโคคุแต่งหญิงมาแล้วมึงจะเอายังไงกันแน่วะไม่เข้าใจความคิดมันอะแบบมึงอย่าคิดมากไงมึงก็ให้มันมีขอบเขตบ้างด้วยเรื่องบางเรื่องมึงน่าจะแยกได้นะฮากิมึงไม่ใช่เด็กแล้วด้วย มึงอายุ19แล้วไม่ใช่เหรอคือแบบมันเป็นเรื่องที่แบบดูสนุกดีมากอะเลยแบบว่าอาจารย์อาจจะเขียนแค่แบบว่าให้ตัวละครมันคิดมากอะเขียนได้นะแต่ตัวมันก็อาจจะมีแบบลักษณะนิสัยตัวเองที่ต่างไปอะอาจารย์ผมว่าทำออกมาได้ดีละแต่อาจจะเพราะให้แม่งคิดเยอะคิดแยะจนแบบว่าความคืบหน้ามึงตามหลังคนอื่นเพราะอาจารย์ตั้งใจไว้ก็ได้ มันเป็นเรื่องของเอกลักษณ์ของแต่ละตัวละครที่แตกต่างกันไปแต่ว่าบางทีอะ บางเรื่องอะให้มันพอดีพอดี คิดมากแต่บางเรื่องให้มันพอดีเพราะว่า อย่างแรกละคนที่ได้เห็นความคิดของมึงเนี่ยคือพวกคนดู คนที่ได้เห็นความคิดมันเนี่ยคือคนดูนะ เข้าใจใช่ปะไม่ใช่มันคิดมากคนเดียวมองยังไงมันก็แปลกอะไอการที่แบบมึงมีความคิดอะไรเงี้ยในตอนที่แบบมึงเจอโคคูที่แต่งหญิงอะคือมองไงแม่งก็แปลกอะเข้าใจปะ คือผมไม่ได้อยากว่ามันเลยเว้ยคือแบบมันจะชักจะเกินไปละ เนี่ยเห็นไหมเสียเวลาพูดนานอย่างนั้นน่ะ ก็ยิ่งไม่เข้าใจเข้าไปอีกละถ้าอย่างรู้สึกว่าตัวเองสองใจอยู่หรือเปล่าเนี่ยยิ่งไม่เข้าใจเข้าไปใหญ่เลยคิดว่าถ้าเรื่องนี้น่าจะ ไม่มีอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกอารมณ์เสียได้เลยนะพูดจริงๆนะในตอนนั้นตั้งแต่แบบดูจนมาถึงซีซั่นก็แบบไม่เคยมีความรู้สึกที่ อารมณ์เสีย จริงๆดูเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ดูแล้วแบบต้องเรียกว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ในดูในท่านเนี้ยไม่มีจุดไหนที่รู้สึกอารมณ์เสียเลย จริงๆ เรื่องงานภาพอ่ะมัน ทรงๆแบบว่าไม่ได้ดีมาตั้งแต่แรกผมไม่ได้เป็นคนติดเรื่องงานภาพอยู่แล้วไงเพราะนั้นอ่ะ ตัดเรื่องงานภาพคือแบบไม่มีอะไรที่ผมรู้สึกแบบว่ามันแย่หรือทำให้รู้สึกแบบตะกิดตะขวงใจเลยมีแต่แบบดูแล้วก็มีความสุขเรียกว่าดูแล้วมีความสุขดูแล้วแบบรู้สึกเอ้ยหวานว่าแบบดีนะอย่างนี้อย่างนี้แบบรู้สึกสนุกมาก และตรงฮางิก็ไม่อารมณ์เสียไม่ได้คิดมากก็นั่งดูก็ยิ้มยิ้มได้แบบปกติเลยตอนดูมันคิดมากอะไรของมันอะแต่มีแค่ตรงช่วงนี้แหละที่ผมรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจจริงๆไม่เข้าใจว่า มึงคิดมากอะไรไม่รู้ว่าแบบมึงคิดอะไรอยู่ทำไมมึงถึงคิดมากเรื่องพวกนี้ ไม่รู้ว่าแบบมันยากขนาดนั้นเหรอที่แบบมึงจะตีความมันให้แตก มึงคิดอะไรอยู่ว่าแค่โคคุจังแต่งผู้ชายแล้วมึงรู้สึกแบบมึงชอบโคคุจังมึงไม่จำเป็นต้องไปคิดว่าเฮ้ยหรือว่ากูชอบผู้ชายวะตรงนั้นคือมึงไม่จำเป็นต้องคิดด้วยซ้ำทั้งที่มึงรู้ว่าโคคุจังคือผู้หญิงที่แต่งเป็นผู้ชาย และพอมึงเห็นโคคุจังที่แต่งเป็นผู้หญิงมึงก็เลยมีความคิดว่ามึงกำลังสองใจอยู่หรือเปล่า ไอ้นั่นแหละอย่างที่บอกเลยว่าผมแบบไม่อยากอารมณ์เสียกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะทำให้อารมณ์เสียได้ด้วยแต่ขออนุญาตเลยขออนุญาตจริงๆครับแค่ขอแค่ตรงจุดนี้ที่ผมแบบผมไม่ไหวกับความคิดของมันจริงๆ ที่ผ่านมาผมได้หมดเลยแต่แบบตรงนี้แม่งแค่แบบไม่เข้าใจจริงๆอ่ะคือแค่นั้นแหละแบบว่า <sighs> แล้วพอไอ้ความแบบคิดอะไรไม่เข้าเรื่องของมันแบบนั้นน่ะกลายเป็นทำให้แบบโคคุจังไปคิดมากอีก นั่นแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนอาทิตย์หน้าก็ตอนท้ายแล้วใช่ไหม อาทิตย์หน้าก็จบละก็คง คุยเรื่องปัญหา มันคงน่าจะเคลียร์ใจได้เคลียร์ใจกับโคคุจังอาทิตย์หน้าแล้วก็จบ น่าจะเป็นงั้นแหละเอาเป็นว่ายุบหนอพองหนอ <laughs> จ้ะ